เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา นายอัครเดช วันไชยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมงานและพบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุ ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สร้างสุขทุกพื้นที่ปลอดภัย เพื่อผู้สูงวัยและครอบครัว ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน บูรณาการร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน และสมาคมชมรมผู้สูงอายุจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพทางอารมณ์ที่ดี และเพื่อส่งเสริมคุณค่าความสำคัญของผู้สูงอายุ สถาบันครอบครัว ภูมิปัญญาของผู้สูงอายุในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีผู้สูงอายุจากทั้ง เจ็ด อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และสภาเด็กและเยาวชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมบุญชูตรีทอง โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน